ย้อนรอยเกจิดังนะ ท่านเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งไหม นะที่ผ่านไปอะคลิปคลิปหนึ่งอะ เรื่องจริงนะ มีตัวจริงๆเด็กฮะ เด็กเขาเดินไปสองคนนะ เขาเดินไปสองคน แล้วเขาข้ามถนนนะ ข้ามถนนปรากฏว่า รถเขาเบรกไม่ทัน ชนนะ ชนกระเด็นเลย แต่เด็กไม่เป็นอะไรฮะ นะลุกขึ้นแล้วก็วิ่ง กลับไปบ้านได้แม่ไม่รู้ด้วย แม่ไม่รู้ด้วยว่าลูกมีอุบัติเหตุนะ เพราะว่าลูกไม่เป็นอะไรไง มารู้ที่หลังมีคนมาบอกว่าลูกโดนรถชน ก็ไปดูตามตัวลูกนะมีรอยฟกช้ำแต่ไม่เป็นไรโอ้โหแต่ผมเห็นในคลิปแล้ว แรงอ่ะ ชนแรงมาก แต่ว่า ไม่เป็นอะไรเออ มาเรื่องนี้นะที่ผมเกริ่นเนี่ย หลวงพ่อไสวฮะ วัดปรีดารามยายส้ม ที่เด็กคนนั้นแขวนไว้ที่คอฮะเป็นเหรียญของหลวงพ่อไสว หลวงพ่อไสวเนี่ยผมเคยเล่าให้ท่านฟัง มันมีมีเรื่องราวสมัยก่อนที่ท่านลงนะหน้าทอง ส่วนใหญ่ท่านลงนะหน้าทองให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาจะไปลงนะหน้าทองกับหลวงพ่อไสววัดปรีดาราม ท่านลงนะเนี่ย นะลงตรงเนี้ย นะตบเปี้ยงหายเลยฮะ ทองหาย แล้วเขาบอกว่าทองเนี่ยนะเข้าไปติดอยู่ในหน้าผากด้านใน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เขาพูดกันนะ หลวงพ่อไสววัดปรีดารามยายส้มพระเกจิดังขมังเวทแห่งคลองจินดา สุดยอดมหาเสน่ห์ลงนะหน้าทองเหรียญเครื่องรางเข้มขลังประสบการณ์ พระครูสถิตโชติคุณหรือหลวงพ่อไสวทิตวันโน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดปรีดารามยายส้ม ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ผู้มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติศาสนธรรม ศีลาจาวัดงดงามและเมตตาบารมีสูง ได้รับการขนานนามว่าจอมขมังเวทแห่งคลองจินดา ด้วยมีบรมครูถ่ายทอดวิชาทั้งสายพุทธาคมและวิทยาคมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รูป ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีครูบาอาจารย์มากที่สุดรูปหนึ่ง หลวงพ่อไสวมีนามเดิมว่าไสวพุทธสอน ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพุธ แรมหกค่ำเดือนยี่ปีระกา ที่บ้านราชคาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หลังบิดาเสียชีวิตจึงอพยพมาอยู่กับญาติที่ตำบลคลองจินดาและอำเภอสามพรานนครปฐม อาศัยอยู่กับพระและเรียนหนังสือจนจบประถมที่โรงเรียนวัดปรีดาราม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บวชเป็นสามเณร มีหลวงพ่อใจวัดเชิงเลนเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่สี่ปีจึงเข้าพิธีอุปสมบท ที่พัทธสีมาวัดปรีดารามยายส้ม เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยมีหลวงพ่อใหญ่วัดบางช้างใต้เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เจิมวิสุทธิยาโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เปื้องยติมณีวัดจินดารามเป็นพระอนุศาสนาจารย์ จำพรรษาอยู่ที่วัดปรีดารามศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมสอบได้นักธรรมชั้นเอก พร้อมทั้งศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานและร่ำเรียนศึกษาวิทยาคมพุทธาคมอย่างจริงจัง บูรพาจารย์ที่ถ่ายทอดวิทยาคมให้มีทั้งฆราวาสและบรรพชิตนะ เมื่อทราบว่ามีครูบาอาจารย์เก่งกล้าอยู่ที่ไหน หลวงพ่อไสวท่านจะดั้นด้นไปขอความรู้จนแตกฉาน อาทิ หลวงพ่อพูนเกศโล องค์นี้นะท่านรู้จักกันดีนะนะถ้าสายของนครปฐมจะรู้จักกันดีเลยนะอดีตเจ้าวาดวัดใหม่ปิ่นเกลียว พระเกจิรุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง หลวงพ่อวงฮะ หลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูด และสหธรรมิกรุ่นพี่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินวัดใหญ่ส้มวัดปรีดารามนะท่านบวชที่วัดใหม่ปิ่นเกลียวฮะ ท่านเป็นศิษย์รับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อพูน ได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมไปจากหลวงพ่อพูนโดยหลวงพ่อไสวได้รับการฝึกฝนสมาธิจิตพื้นฐานของหลวงพ่อเงินวัดใหญ่ส้ม เมื่อได้เคล็ดวิชาเบื้องต้นแล้วจึงได้นำหลวงพ่อไสวไปฝากตัวเป็นศิษย์ครับหลวงปู่พูนฮะ นะหลวงพ่อขาววัดสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ประสิทธิ์ประสาทวิชาปิดทองเข้าหน้าผากฮะ หรือลงหน้าหน้าทองตำรับพิสดารให้แก่หลวงพ่อไสว พระประหลัดตู่วัดหนองเสือมีวิชาเร้นลับ สำคัญอยู่เรียกว่าวิชาตกวิญญาณ สำหรับใช้เรียกวิญญาณคนตกน้ำตาย เพื่อนำวิญญาณไปอยู่ในที่อันควร พระประหลัดตู่ได้ถ่ายทอดวิชาตกวิญญาณให้กับหลวงพ่อไสวอย่างสมบูรณ์แบบนะ ส่วนอาจารย์ที่เป็นฆราวาส ก็มีนะครับอาอาทิอาจารย์ยังเพชรบุรี นะเป็นครูสักยันต์ชื่อดังระดับประเทศเคยบวชเรียนและศึกษาพุทธาคมจากหลวงพ่อพูนวัดใหม่ปิ่นเกลียว อาจารย์ยังเก่งทางวิชาสะเดาะกุลนะกุญแจฮะลูกกุญแจ ก่อนประตู เสือย้อย ชูรอดเป็นเสือร้าย จำใจในอดีตเป็นคนอยู่หมู่บ้านถนนขาด แถวเกาะวังไทรนครปฐม ตอนหลังกลับใจเป็นคนดีเป็นจอมขมังเวทที่เลื่องชื่อระบือนาม หลวงพ่อไสวได้ขอเรียนวิชายันหน้าพระหรือณหน้าคนจากเสือย้อย อาจารย์ปิ่นรอดคลองตัน สมุทรสาคร เก่งในเรื่องปลัดขิก เพราะเป็นศิษย์หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ชลบุรีเป็นศิษย์หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกฉะเชิงเทรา นอกจากนี้หลวงพ่อไสวยังได้ไปเรียนวิชาอาคมเป็นเกร็ดเล็กน้อยจากเกจิอาจารย์อีกหลายรูปอาทิ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเจ้าแห่งการสร้างพระราหู อันลือลั่น เป็นต้น หลังจากนั้นท่านก็มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรออกธุดงค์ มุ่งหน้าไปทางภาคอีสาน นมัสการปูชนี วัตถุสถานสำคัญหลายแห่ง นะจำพรรษาจะไปธุดงค์ทางเขา พระจันทร์ลพบุรีไปจนถึงอุตรดิตถ์พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองพระอาจารย์เจิมเจ้าวาดลาสิกขา หลวงพ่อไสวกลับจากธุดงค์คณะสงฆ์แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดรูปต่อมาขณะนั้นอายุ ยี่สิบแปดปีพรรษาเจ็ด สมัยเป็นเจ้าวาดวัดปรีดารามใหม่ๆนะ สภาพวัดชำรุดทรุดโทรมมาก ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างสูงในการบูรณะซ่อมแซมและสร้างเสริมถาวรวัตถุใหม่ รวบรวมความรู้ที่ร่ำเรียนมา ร่วมมือกับชาวบ้านพัฒนาความเจริญต่างๆเป็นลำดับ จนเขตตำบลคลองจินดาและโดยเฉพาะวัดจินดารามมีความเจริญรุ่งเรืองไม่น้อยกว่าวัดอื่นๆนะครับ ผลงานที่ปรากฏเป็นอนุสรณ์มากมายอย่างเช่นกุฏิสงฆ์หอฉัน ฌาปนสถานอุโบสถศาลาการประเรียนและสิ่งก่อสร้างอันเป็นสาธารณประโยชน์อาทิที่พักสายตรวจตำบลคลองจินดาสถานีอนามัยโรงเรียนประถมและมัธยมศึกษาถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปา งานซ่อมสร้างห้องปฏิบัติการของกองวิทยาการตำรวจภูธรภาคสามนครปฐม เรือนลาดมนูอาคารเก่าแก่สมัยรัชกาลที่หกบริเวณพระราชวัง สนามจันทร์ ด้านการสังคมสงเคราะห์ก็ได้บริจาคทรัพย์เป็นทุนการศึกษา กอบกู้อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ตำบลคลองจินดาผลงานการพัฒนาทำให้ได้รับ ประกาศเกียรติคุณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเสาเสมาธรรมจักรพระราชทานในฐานะผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา หลวงพ่อไสวท่านมีชื่อเสียงในเรื่องลงหน้าหน้าทอง วิธีลงหน้าหน้าทองก็คือการเป่าทองทั้งแผ่นโดยไม่ต้องแกะ ทองออก หายวับไปกับตาขนาดอาจารย์เป่งบุญยืนฆราวาสชื่อดังท่านยังยอมรับว่าเรื่องมหาเสน่ห์ต้องยกให้หลวงพ่อไสว <coughs> ด้านวัตถุมงคลของท่านมีมากมายหลายชนิดอาทิเหรียญเสมารุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยแปดฮะ หลังผมเกิดหนึ่งปี เครื่องรางที่โด่งดังของท่านก็มีประหลัดขิก เสือบิน เครื่องรางชูชก ตะกรุดเสือ เขี้ยวเสือแกะ เขี้ยวเสือตันแกะ ผ้ายัน รูปถ่ายอัดกระจก วาระสุดท้ายหลวงพ่อไสวถึงการมรณภาพเมื่อวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันเพ็ญเดือนสิบสองสิริอายุแปดสิบปีพรรษาหกสิบสาม วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมายทั้งด้านแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมโชคลาภ เกิดเหตุการณ์ให้กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ ดังเช่นเหตุการณ์ระทึกขวัญประสบการณ์ฮือฮาล่าสุด เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีคลิปเผยแพร่ในกลุ่มศิษย์หลวงพ่อไสววัดปรีดารามเทพเจ้าแห่งคลองจินดา มีเด็กชายคนหนึ่งอายุเก้าขวบรอดปาฏิหาริย์ขณะเดินข้ามถนน โดยรถกระบะพุ่งชนจังๆจนล้มลง ไปนอนข้างล้อหน้าแต่กลับลุกขึ้นมาเดินและวิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จากการตรวจร่างกายพบเพียงรอยฟกช้ำบริเวณสีข้าง เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นเพราะดวงยังไม่ถึงคาด ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้นะครับ แต่สำหรับแม่ของน้องเชื่อว่า เกิดจากบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อไสวแน่นอน โดยลูกชายห้อยเหรียญเสมาเล็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ของท่านเพียงเหรียญเดียวพกติดตัวตลอดเวลา